ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนัง คลิปนี้มาอยู่ซีรีส์โรแมนติกแฟนตาซีแล้วก็ย้อนเวลามาอย่าง เมนูรักพิชิตใจราชา พอการแข่งขันเริ่มต้นพระหมื่นปีเนี่ยก็เลยมาเผยโจทย์ก็เดินเซลงมาเกือบล้มนี่แหละ ส่วนโจทย์ของพระหมื่นปีเนี่ยก็คือ ความกตัญญูแล้วเงื่อนไขในการแข่งขันทำอาหารครั้งนี้จะต้องมีเต้าหู้กับเต้าเจี้ยวรวมอยู่ในอาหารด้วยพอพ่อครัวแม่ครัวได้ยินปุ๊บก็ต่างคิดว่าจะทำเมนูไหนดี ส่วนจียองของเราเนี่ยนึกขึ้นมาได้เมนูหนึ่งก็คือพาสต้าเต้าเจี้ยวที่พ่อเคยทำให้ตอนเป็นเด็ก พอคิดได้แบบนั้นก็รีบไปที่ห้องเครื่องหลวงไปเอาวัตถุดิบ ข้อที่ 4 จุดจุดจุดแกงเต้าเจี้ยวปวยเล้ง ก็มาเอาวัตถุดิบกันที่ห้องเครื่องหลวง บางอย่างเนี่ยก็ต้องแย่งกันเพื่อที่จะได้วัตถุดิบที่ดีที่สุดอะเนาะแต่ก็มีวัตถุดิบบางอย่างที่ไม่ต้องแย่งกัน ส่วนจียองของเราเนี่ยก็ได้มาครบตามที่ต้องการนี่แหละเพียงแต่ว่าไอ้เต้าเจี้ยวที่เป็นส่วนผสมหลักนี่ก็เหมือนจะไม่พอนะสิเครียดแหละไม่รู้จะทำยังไงดี เพียงแต่ว่าในระหว่างที่เครียดอยู่นั้นก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง แล้วดูไปดูมาก็เหมือนจะเป็นของดีด้วยนะสิ เลือกใหญ่เลยคนนี้นะเลือกจนขันทีคนนึงเนี่ยมาทักว่าถ้าได้ของครบแล้วทำไมไม่รีบกลับไปแข่งไอ้ครบนี่ก็ครบอยู่หรอก แต่ว่าเต้าเจี้ยวที่ได้มาไม่พอนะสิ คุณปู่ขันทีพอจะหาเต้าเจี้ยวเพิ่มให้หน่อยได้หรือเปล่า ปู่ขันทีคนนี้เนี่ยก็นึกอยู่แป๊บหนึ่งพอนึกเสร็จก็บอกให้จียองเนี่ยตามมา เวลาเรากันทางฝั่งพวกขุนนาง พวกขุนนางแต่ละกรมแต่ละหน่วยเนี่ยก็กำลังหารือกันใหญ่เลย ก็หารือเรื่องของพี่สาววินยอหรือว่าจียองของเรานี่แหละ ขุนนางแต่ละคนนี่ก็เสนอความคิดเห็นต่างๆนานา เอาจริงองค์ชายใหญ่เจซาเนี่ยก็อยู่ด้วยนะ เพียงแต่ว่าพอถามความคิดเห็นปุ๊บ ก็แกล้งทำตัวเหมือนเป็นคนสติไม่สมประกอบปวดท้องห้องน้ำซะเลย ส่วนที่ลานประลองการทำอาหารพ่อครัวออมบงชิกกับพ่อครัวแมงมันซูเนี่ยเริ่มทำอาหารแล้วนะ จียองของเราเนี่ยไปเอาเต้าเจี้ยวที่ไหนก็ไม่รู้แต่ก็พักนึงแหละกว่าจะตามมา พอมาถึงปุ๊บก็เริ่มลงมือทันทีเลย แล้วฝีมือของแต่ละคนนี่ก็บอกเลยว่าหาตัวจับยากทั้งนั้น เล่นซะคนที่ดูอยู่ก็พลอยตื่นเต้นไปด้วย ไม่ใช่แค่ตื่นเต้นว่าจะได้ชิมอาหารเมนูไหนนะ แต่กระบวนการทำอาหารของเชฟแต่ละคนนี่ก็สุดยอดกันทั้งนั้น เพียงแต่ว่าระหว่างที่ทำอยู่จียองเนี่ยก็นึกถึงเรื่องอะไรบางอย่างขึ้นมา ก็เป็นเรื่องตอนที่ไปเอาเต้าเจี้ยวกับปู่ขันทีคนนั้นนั่นแหละ ตอนนั้นจียองถามปู่ขันทีว่าพระหมื่นปีเนี่ยโปรดปรานเต้าเจี้ยวหรอ ใช่ แล้วเรื่องนี้ทุกคนในวังหลวงเนี่ยก็รู้ว่าพระหมื่นปีเนี่ยโปรดปรานแกงเต้าเจี้ยวมาก พระนางทรงถามหาสำรับนี้อยู่บ่อยๆ แต่พอทำไปถวายพระนาง พระนางก็จะบอกทุกครั้งว่ามันขาดรสชาติอยู่อย่างหนึ่งก็คือรสกลมกล่อมที่ชวนให้สดชื่น ก็พยายามคิดอยู่นั่นแหละว่ารสชาตินั้นมันคืออะไรกันแน่ คิดไปคิดมาพ่อครัวออมกับพ่อครัวแมงเนี่ยทะเลาะกันซะงั้น ทะเลาะกันเรื่องขอยืมวัตถุดิบไอ้ยุ่งนี่ก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วแหละจียองอะเพียงแต่ว่าระหว่างที่ทั้งคู่ทะเลาะกันแย่งวัตถุดิบกัน มันก็มีเสียงที่เกิดจากเศษหินกับรองเท้าดังขึ้น พอจียองได้ยินแบบนั้นนี่ก็ปิ๊งขึ้นมาได้ทันทีเลย ก็เลยรีบขออนุญาตเหล่าคณะกรรมการออกไปเอาวัตถุดิบมาเพิ่ม แน่หรอว่าพระสนมซุกวอนเนี่ยก็ไม่ยอมอยู่แล้ว แล้วก็ใช้ข้ออ้างต่างๆนานาสารพัดเลย แต่ว่าพระหมื่นปีนี่ก็บอกว่าช่างเถอะไอ้เรื่องอะไรพวกนี้มันไม่ได้อยู่ในกฎตั้งแต่แรกแล้วนี่นาเพียงแต่ว่าระหว่างที่กำลังจะวิ่งออกไปกระดิ่งเตือนใกล้หมดเวลาก็ดังขึ้นพอเป็นแบบนั้นจียองก็เลยไปขอให้กิวกึมไปเอาของที่นางต้องการให้แทน พอพระสนมซุกวอนเห็นแบบนั้นปุ๊บก็รีบส่งซิกให้นางในของพระนางให้ไวเลยส่วนของที่กิวกุมไปเอาเนี่ยก็ไม่ได้หายากหรอกเพียงแต่ว่าระหว่างทางก็ต้องถูกดักเล่นงานอยู่แล้วแถมคนคนนั้นยังคิดจะลงมือซ้ำอีกกระดิ่งเตือนครึ่งชั่วยามสุดท้ายดังขึ้นพ่อครูออมกับพ่อครูแมงเตรียมจัดจานอาหารพร้อมเสิร์ฟส่วนกิวกึมเนี่ยเพิ่งมาถึงแล้วสภาพนี่ก็แค่เห็นก็รู้ว่าไม่ปกติแต่ไม่ว่าจียองจะถามว่าเกิดอะไรขึ้นกิวกึมเนี่ยก็ไม่บอกนางบอกแค่ว่าให้จียองเนี่ยตั้งใจแข่งไปก่อนแต่พอการแข่งเสร็จสิ้นนางจะเล่าเรื่องทุกอย่างให้ฟังพอเป็นแบบนั้นจียองก็เลยใส่วัตถุดิบที่นางต้องการลงไปแล้วก็ตามด้วยผักป่วยเล้งเอาจริงผักป่วยเล้งในช่วงเวลานี้ก็คือของใหม่สำหรับคนยุคโชซอนก็มีไม่กี่เมนูหรอกที่ทำออกมาให้พวกเหล่าราชนิกูลได้กินได้เสวยนะพอเป็นแบบนั้นก็เกิดข้อพิพาทขึ้นมาอีกแล้วนะสิว่ากินเข้าไปแล้วจะเกิดผลข้างเคียงจะตรงจะตายอะไรหรือเปล่าเคลียร์ให้เคลียร์ให้ก็เป็นฝ่าบาทนี่แหละที่เคลียร์ให้พอเคลียร์ให้เสร็จเสียงของหมดเวลาก็ดังขึ้นเมนูแรกที่ถูกจัดเสิร์ฟเนี่ยเป็นของพ่อครัวแมงมันซูชื่อเมนูว่าออมันดูเป็นอาหารในราชสำนักโชซอนซึ่งก็คือเกี๊ยวนึ่งเป็นเกี๊ยวที่ใช้ในปลาหั่นบางเป็นแผ่นแทนแป้งห่อแล้วรสชาตินี่ก็นุ่มละมุนลิ้นชุ่มฉ่ำสุดๆไปเลยส่วนในเรื่องคอนเซปต์ความกตัญญูอะไรพวกนี้เนี่ยก็ตอบส่งๆไปนั่นแหละเรียกว่าตอบให้ดูดีไว้ก่อนเป็นพอส่วนเมนูต่อไปเนี่ยเป็นของพ่อครัวออมบงชิกชื่อว่ายอนโพทังเป็นหนึ่งในอาหารในราชสำนักโชซอนเป็นซุปใสที่ใช้เต้าหู้ต้มในน้ำสต๊อกแล้วรสชาตินี้ก็สุดพิเศษไม่เคยเปลี่ยนไปเลยเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของพระหมื่นปีด้วยส่วนคอนเซปต์ความกตัญญูอะไรพวกนั้นเนี่ยก็ตอบส่งๆไปเหมือนพ่อครัวแมงมันซูนั่นแหละแล้วก็มาถึงเมนูของยอนจียองของเราแกงแค่ชุดข้าวกับน้ำแกงธรรมดาก็งงก็อึ้งไปหมดทุกคนที่อยู่ที่นี่นี่แหละแต่ไหนๆจะแพ้แล้วพระหมื่นปีก็จะชิมให้เป็นพิธีแล้วกันเพียงแต่ว่าพอชิมเสร็จปุ๊บก็จ้องหน้าจียองใหญ่เลยพอจ้องเสร็จก็ใช้ช้อนตักชิมอีกครั้งแล้วพอพระสนมสุกวอนเห็นพระหมื่นปีหยุดนิ่งไปก็ถามแทนพระหมื่นปีนี่แหละว่าแค่น้ำแกงกระจอกลอกแรกแค่เนี้ยมันแสดงถึงความกตัญญูยังไงว่าด้วยดิบดีๆไม่มีอยู่ในนี้สักอย่างเลยก็นะเอาคำถามแค่นี้มาถามคนที่แข่งมาเป็นร้อยเวทีอย่างจียองไอ้คำตอบที่สวยหรูจียองเนี่ยก็ตอบได้ไม่แพ้ใครอยู่แล้วเพียงแต่ว่าพอตอบสวยหรูกว่าพ่อครัวอีก2คนปุ๊บด่าจียอนยับเลยนะสิพระสนมสุกวอนนะว่าแต่พูดอ้างนู่นอ้างนี่อยู่นั่นทั้งที่อาหารก็เป็นอาหารชาวบ้านธรรมดาเท่านั้นจียองเนี่ยยังไม่ทันจะพูดแก้ตัวอะไรเสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นบอกว่าให้พอได้แล้วแล้วเสียงเสียงนั้นก็ตักข้าวมาใส่ในน้ำแกงแล้วก็กินเข้าไปอย่างอร่อยอร่อยกินเข้าไปซ้ำแล้วซ้ำเล่ากินเข้าไปพร้อมๆกับหยดน้ำตาที่ไหลออกมา ก็นะทุกคนต่างก็รู้ว่าตั้งแต่พระหมื่นปีเสด็จเข้าวังหลวงพระนางก็เสวยอาหารน้อยลงทุกวันเสด็จปู่เป็นห่วงเสด็จย่าเลยได้ไต่ถามว่าพระนางอยากเสวยอะไรเสด็จย่าก็บอกทุกครั้งว่าแค่น้ำแกงเต้าเจี้ยวธรรมดาเท่านั้นเพียงแต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่เคยมีพ่อครัวหลวงคนไหนทำรสชาตินั้นที่เสด็จย่าเคยลิ้มลองมาก่อนได้เลยรสชาติจานอาหารสุดท้ายจากรสมือแม่หอยกาบนั่นคือรสชาติที่ขาดหายไปในน้ำแกงนี้สินะพอฝ่าบาทพูดจบพระหมื่นปีก็ได้แต่กั้นน้ำตาเอาไว้ การไว้ก่อนที่จะถามจียองต่อว่าทำไมจียองถึงเลือกผักปวยเล้งมาใส่ในน้ำแกงชุดนี้รู้ด้วยหรอว่ามันจะไม่เป็นอันตรายหรือว่าทำให้น้ำแกงเสียรสชาติรู้อยู่แล้วเพคะนอกจากผักปวยเล้งจะช่วยเพิ่มความหวานให้กับน้ำแกงได้แล้วผักปวยเล้งยังดีต่อโรคกระดูกและโรคโลหิตจางด้วยหม่อมฉันเห็นพระหมื่นปีเดินเซลงมาตอนให้โจทย์นะเพคะก็เลยอยากให้พระหมื่นปีได้ทานผักปวยเล้งด้วยมันน่าจะช่วยเรื่องสุขภาพพระหมื่นปีได้ก็อย่างที่เขาว่าเอาไว้แทนที่จะกินยาขมๆฉันอยากให้พระหมื่นปีหันมาดูแลสุขภาพด้วยอาหารอร่อยๆแทนค่ะอย่างนั้นเองหรอกหรอถ้างั้นคราวหน้าเจ้าก็ทำอาหารมาถวายข้าด้วยแล้วกันอ๋อค่ะอ่ะไม่สิได้เลยเพคะ การแข่งขันทุกอย่างตอนนี้ได้จบสิ้นลงไปแล้วต่อจากนี้ไปตำแหน่งหัวหน้าห้องเครื่องหลวงจะเป็นของจียอนแห่งตระกูลยอนและในเมื่อการแข่งขันเสร็จสิ้นลงกฎที่เตรียมไว้สำหรับผู้แพ้ก็ยังต้องดำเนินการต่อดำเนินการลงโทษตัดแขนผู้แพ้พอครัวแมงได้ยินแบบนั้นก็รีบขอร้องให้พระสมสุกวอนช่วยให้ไวเลยพระสนมสุกวอนเห็นแบบนั้นนี่ก็ไม่ใช่แค่ไม่ช่วยนะรีบเดินออกจากการแข่งขันให้ไวเลยนะสิสุดท้ายคนที่ห้ามฝ่าบาทเอาไว้และช่วยพ่อครัวสองคนนี้ก็คือจียองนี่แหละแต่จะว่าไปก็ไม่ใช่จียองคนเดียวหรอกพระหมื่นปีเนี่ยก็ช่วยพูดด้วยเพราะเป็นแบบนั้นฝ่าบาทนี่ก็เลยจะยกโทษให้ก็ได้แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะต้องเรียนรู้การทำอาหารจากจียองให้ดีถ้าหากฝีมือไม่ดีหรือว่ายังไม่พัฒนาขึ้นพระองค์จะไม่ตัดแค่แขนแต่จะตัดหัวพ่อครัวทั้งสองคนพอจบเรื่องจบราวพระหมื่นปีเนี่ยก็ชวนฝ่าบาทไปดื่มชาด้วยกันจะได้ใจเย็นลงหน่อยแต่ว่าฝ่าบาทนี่ก็บอกว่าไม่จำเป็นเพราะว่าดูท่าแกงเต้าเจี้ยวคราวนี้มันคงทำให้พระองค์นึกถึงใบหน้าที่ทรงคิดถึงขึ้นมาสินะพูดจบฝ่าบาทก็เดินจากไป ส่วนพระหมื่นปีกับพระพันปีทั้งสามทั้งสี่พระนางเนี่ยก็กลับมาที่ตำหนักของพระหมื่นปีเอาจริงเนี่ยก็แอบเครียดกับคำพูดที่ฝ่าบาททิ้งท้ายเอาไว้นะแต่พระหมื่นปีนี้ก็บอกว่าให้ช่างมันเถอะแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนี้อีกเพราะถ้าหากพระนางย้อนเวลากลับไปได้พระนางก็จะวางยาพิษพระมารดาของฝ่าบาทดังเดิม ส่วนถึงฝั่งฝ่าบาทระหว่างที่พระองค์กำลังจะเสด็จกลับตำหนักของพระองค์พระองค์ก็นึกขึ้นมาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปลุกกระแสเรื่องของผู้ว่าฮงหรือเรื่องที่จียองต้องมาแข่งครั้งนี้มูลเหตุทั้งหมดมันมาจากที่ที่เดียว ตัดสลับมาทางฝั่งจียองพอช่วยชีวิตมาปุ๊บพ่อครัวออมนี่ก็ทั้งขอบคุณทั้งดีกับจียองใหญ่เลยเอาจริงพ่อครัวแมงเนี่ยก็ไม่ต่างกันหรอกแต่ก็จะเป็นแบบพวกปากแข็งๆหน่อยอะพอเคลียร์กับสองพ่อครัวเสร็จก็มาถามกิวกึมนี่แหละว่าตอนนั้นนี่เกิดอะไรขึ้นก็วิ่งกำลังวิ่งเอาหอยกลับมาให้ท่านพี่เพียงแต่ว่าระหว่างนั้นก็มีใครบางคนมาขัดขานางให้ล้มแล้วก็ดูเหมือนว่าคนคนนั้นจะเล่นงานนางซ้ำด้วยแต่พอเพิ่งล้มมาสิ่งที่เห็นก็เลยเบลอๆไปหมดเพียงแต่ว่าจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งโผล่มาแล้วก็ไล่นางในคนนั้นไป เวลาเดียวกันทางฝั่งพระสนมซุกวอนพอแผนนี้ไม่สำเร็จก็ต้องเตรียมการวางแผนต่อไปเพียงแต่ว่าแผนการที่ว่าไว้ยังไม่ถูกวางฝ่าบาทก็เสด็จมาซะก่อนเสด็จมาเพื่อกล่าวโทษพระสนมซุกวอนว่าทำเรื่องทั้งหมดนี้ไปเพื่ออะไรเพื่อฝ่าบาทเพื่อล้างแค้นให้กับพระมารดาของฝ่าบาทฝ่าบาทได้ยินแบบนั้นก็บอกให้หุบปากไปซะแล้วก็อย่าเข้ามายุ่งเรื่องของพระมารดาของพระองค์อีกเพียงแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับพระมารดามันทำให้ฝ่าบาทควบคุมตัวเองไม่อยู่ควบคุมความโกรธที่อยู่ในใจเอาไว้ไม่ได้เพียงแต่ว่าอารมณ์โกรธนั้นมันก็มาพร้อมกับอาการปวดศีรษะของพระองค์พอพระสนมซุกวอนเห็นแบบนั้นเลยรีบวิ่งเข้าไปที่โต๊ะของพระนางไปหยิบอะไรบางอย่างออกมาบางอย่างที่พระนางหมายจะยื่นให้กับฝ่าบาทแต่ฝ่าบาทก็ปัดมันทิ้งไปก่อนที่พระองค์จะค่อยๆฝืนตัวเองเดินออกจากตำหนักของพระสนมซุกวอนเมื่อคนไม่อยู่น้ำตาจะไหลต่อไปก็ไม่มีค่า เวลาเดียวกันทางฝั่งองค์ชายใหญ่เจซานในที่สุดองค์ชายใหญ่ก็รู้ว่าใครเป็นคนลอบสังหารฝ่าบาทตอนออกไปล่าสัตว์เพียงแต่ว่ากลุ่มคนกลุ่มนั้นก็ถูกสังหารไปแล้วถูกสังหารโดยที่ผู้สังหารก็ไม่ได้ทิ้งร่องรอยเอาไว้ แต่สาวมาทางฝั่งจียองราชเลขาอิมเนี่ยเอาเครื่องประดับมาให้เยอะแยะมากมายเลยจียองนี่ก็ถามนี่แหละว่าเอามาทำไมก็เห็นว่าฝ่าบาทโปรดปรานไม่ใช่หรอก็เลยเอาเครื่องประดับสวยๆมาให้ไงไม่ใช่โปรดปรานแบบนั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าท่านเอาเวลาหาของพวกนี้ไปหากระเป๋าย่ามให้ข้าดีกว่า ผ่านเวลามาถึงช่วงค่ำคืนนี้เจอโจทย์ยากเลยแหละจียองอะเพราะว่าฝ่าบาทในโมโหร้ายแล้วก็ไม่มีท่าที่จะสงบลงด้วยพอจียองรู้แบบนั้นพาสต้าเต้าเจี้ยวสูตรของพ่อก็ต้องออกโรงแล้วแหละแล้วพอนำไปเสิร์ฟนำไปถวายปุ๊บก็เป็นอย่างที่ปู่ขันทีบอกจริงขว้างข้าวของอาละวาดแล้วก็ไล่ทุกคนออกไปให้หมดยกเว้นก็จียองคนเดียวนี่แหละแล้วพอฝ่าบาทเห็นเมนูที่จียองนำมาถวายจะด่าแล้วนะตอนแรกอะไม่สิด่าไปชุดหนึ่งแล้วด้วยแต่จียองเนี่ยก็ยังยิ้มสู้ยิ้มสู้แล้วก็เป็นคนมวนพาสต้าป้อนให้กับฝ่าบาทเองด้วยพอฝ่าบาทกินไปคำแรกเท่านั้นแหละแย่งตะเกียบจากจียองแล้วก็ยกโซยเองซะเลยแล้วพอเวลาคนท้องมันอิ่มอะเนาะพวกอารมณ์โกรธอารมณ์อะไรพวกนี้มันก็ค่อยๆหายไปพอได้สติกลับมาฝ่าบาทเนี่ยก็ถามเหมือนเดิมว่าไปเอาเมนูนี้มาจากไหน ก็ไปเอามาจากพ่อพ่อเนี่ยเปลี่ยนสูตรนิดหน่อยจากสูตรดั้งเดิมของอิตาลีแล้วแม่ล่ะแม่ของจียอนทำอาหารอร่อยไหมเสียไปตั้งแต่จียอนยังเด็กแล้วเอาจริงก็แทบจำอะไรเกี่ยวกับแม่ไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำพอได้ยินแบบนั้นฝ่าบาทนี่ก็รู้สึกเศร้าไปด้วยเลยแล้วก็ถามเรื่องพ่อของจียองต่อนี่แหละว่าจะให้ฝ่าบาทช่วยอะไรไหมช่วยส่งข่าวไปถึงท่านพ่อที่อยู่แดนไกลว่าตอนนี้จียองสุขสบายดีดีไหมก็ได้แต่ขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ในความหวังดีของฝ่าบาทเดี๋ยวนะช่วยได้ช่วยได้ฝ่าบาทช่วยได้นี่นาจำกระเป๋าของนางที่ฝ่าบาทเรียกว่าย่ามได้ไหมในนั้นเนี่ยมีหนังสือตำรามหัศจรรย์พันลึกเล่มหนึ่งชื่อว่ามังอุงลกอะไรสักอย่างนี่แหละฝ่าบาทช่วยส่งคนไปตามหากระเป๋าหรือว่าย่ามอันนั้นให้หน่อยได้หรือเปล่าไอ้ได้เนี่ยก็ได้อยู่หรอกแต่ว่าไอ้หนังสือตำราอะไรเล่มนั้นเนี่ยมันจะพาเจ้ากลับไปในที่ที่เจ้ามาอย่างอนาคตได้จริงหรอแล้วถ้าเจ้ามาจากอนาคตจริงข้าจะเป็นยังไงต่อไปหรอก็พูดไม่ได้เนาะว่าอีกไม่นานจะเกิดการก่อกบฏขึ้นบอกแค่ว่าฝ่าบาทอย่าไว้ใจคนใกล้ตัวมากไปก็พอ จากนั้นจียองก็กลับมาที่ห้องของนางกลับมานั่งไล่เลียงเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นถึงแม้ใจนึงจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับนางก็ตามแต่อีกใจก็อดเป็นห่วงฝ่าบาทไม่ได้ ส่วนฝั่งฝ่าบาทพงกำลังนั่งเขียนอะไรบางอย่างอยู่เขียนสิ่งที่ดูเหมือนว่าจะเป็นบันทึกหรือว่าไดอารี่ประจำวันโดยที่ในแต่ละวันนั้นก็จะเขียนเมนูอาหารที่จียองได้ทำมาให้ลงไปด้วยเพียงแต่ว่าพอเขียนเสร็จพระองค์ก็อยากตั้งชื่อบันทึกเล่มนี้ขึ้นมาแล้วพระองค์ก็นึกถึงชื่อบันทึกที่จียองเคยพูดให้พระองค์ฟังบ่อยๆซึ่งชื่อนั้นพระองค์ก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเพียงแต่ว่ามันก็มีภาษาจีนที่ออกเสียงคล้ายๆกับเสียงนี้ภาษาจีนที่แปลว่าโหยหาเมคาหรือว่าเมฆคิดถึงพอเป็นแบบนั้นฝ่าบาทเลยใช้ชื่อนี้ตั้งชื่อบันทึกของพระองค์แล้วพอฝ่าบาทเขียนชื่อบันทึกเสร็จกระเป๋าย่ามของจียองที่อยู่ที่ไหนสักที่ก็เปล่งแสงออกมาแล้วบันทึกที่อยู่ในกระเป๋าก็หายวับไป จากนั้นไม่นานชินซูฮยอกหัวหน้าองครักษ์ก็มาขอเข้าเฝ้าพระองค์ มาเข้าเฝ้าเพื่อจะบอกว่าคนที่จะนำของมีค่ามาให้กับพระองค์ ได้ถูกลอบสังหารไปแล้ว พอเบาะแสเกี่ยวกับพระมารดาหลายๆอย่างค่อยๆหายไป ฝ่าบาทเลยเลือกที่จะดื่มสุราและบายความกุ้ม หัวหน้าขันทีที่เห็นแบบนั้นก็เลยรู้สึกเป็นห่วง ก็เลยรีบไปปลุกจียองที่กำลังหลับอยู่ให้ลุกขึ้นมาทำกับแกล้มให้กับพระองค์ เฮ้ย จะกินก็เดือดร้อนชาวบ้านที่หลับไปแล้วอีก เอ้า เมาตายไปแล้วมั้งนะฝ่าบาทใจเย็นก่อนฝ่าบาททำเสียงดังอยู่ข้างหูนั่นแหละดึงมานอนด้วยซะเลย เดี๋ยวเดี๋ยวฝ่าบาทที่นี่มันอยู่นิ่งๆ แล้วก็อยู่อย่างนั้น อยู่แค่ครู่เดียวก็พอ พอฝ่าบาทพูดจบ น้ำตาของพระองค์ก็ไหลออกมา จียองที่เห็นแบบนั้นในใจก็เกิดความสงสัยขึ้น ความสงสัยยังไม่ทันจางหายฝ่าบาทก็ลืมตาขึ้นมา ลืมตาพร้อมใช้แขนดันตัวขึ้นมา แล้วหยดน้ำตาของฝ่าบาทก็ร่วงลงใส่ใบหน้าของจียอง ก่อนที่พระองค์จะค่อยๆหลับตา แล้วก็โน้มตัวมาจูบจียอง เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟัง spoil ทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด Subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะ คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนัง สวัสดีครับ